เอาเยอะ มาถึงก็ได้ตังค์20 บาท เอ้ย 60 บาทแล้วครับ บอกจอดให้ค่าขนม ตอนนี้ก็ ขบวน 985 ก็ขอทางมาแล้วครับ มีห่วงมาแขวนเรียบร้อย ครับวันนี้เราก็จะมาดูแค่ 985 ครับ เข้าออกสถานีหัวหินพอ เพราะว่าไม่ได้เอาขาตั้งมาครับ คิดว่า 985 จะยังไม่เปิดเดินช่วงน้ำท่วม ก็มากับบิ๊กจอร์ดเหมือนเดิมครับ นี่ 985 ก็มาแล้วครับ กำลังขึ้นมาแล้วครับ โอ้นะครับเห็นไหมครับ เห็นไฟมาแล้วครับ เดี๋ยวดูกันครับวันนี้ว่าได้รถอะไร เดี๋ยวเราไปรอดูกันครับ นี่ครับมาแล้วครับ 985 วิ่งเสียงดังมาทีเดียว อันนี้ละเห็นไกลๆก็เป็นรถอันต้อมครับ เสียงดังดีมาก มาแล้ว ครับวันนี้เราก็ได้เตรียมเสบียงมาด้วยครับ มีข้าว เรียบร้อย พร้อมทำขบวน ไปยอด พร้อมออกแล้วครับตอนนี้ 15:52 นี่ครับบรรยากาศภายนอก ก็ออกสถานีหัวหินแล้ว โอ้ยวันนี้แดดดีมากครับ มาดูเห็นวิวข้างล่าง นี่ก็คือทางรถไฟเก่าครับ ตรงนี้ก็เคยเป็นทางตัดครับตรงนี้ ผมก็ทำกระบวนต่อแล้วนะครับ วันนี้ทำคลิปสั้นๆพอ สวัสดีครับ